นี่ดูผลที่ออกมานะครับเนี่ยต้นพริกสมบูรณ์มากนะครับเนี่ยที่ว่าปลูกในกระถางเนี่ยฮะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแกลลอนที่ใช้แล้วก็ตัดส่วนนี้ออกเนี่ย ใช้มีดตัด เนี่ย ถ้าเราทำอย่างเงี้ยคือปลอดสารพิษนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปลูกเองกินเองนะฮะ ชัวร์เลย อร่อยมากนะ อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้ อ่า ไม่รู้จะไปไหนช่วงยามเย็นนะครับตอนเย็น เรามาปลูกต้นไม้กัน สบายๆชิวๆโดยง่ายๆโดยการปลูกใช้ อ่าเขาเรียกว่า แกลลอนที่ว่าที่ไม่ใช้งานแล้วนะครับเนี่ย สังเกตดูนะฮะ โดยไม่ต้องไปซื้อกระถางจากที่อื่น จะประหยัดค่าใช้จ่ายมากเลยต้นไม้ก็สวยด้วยฮะเนี่ย สวยมาก เห็นดูครับเนี่ย สวยมากเลย ก็เลยมาปลูกต้นไม้ข้างๆคือดอกไม้ใส่กระถาง กระถางที่ใช้ก็คือจะเป็นแกลลอนฮะแกลลอนแกลลอนแบบเนี้ย แกลลอนที่เขาไม่ใช้งานแล้ว ที่เขาทิ้งไปแล้วด้วยว่า เราไปขอเขา มาตัดหัวออกนะฮะตัดหัวออกแล้วก็มาใส่ต้นไม้สวยๆแบบนี้งามๆอ่ะ สังเกตดูต้นกะเพราฮะเนี่ยสวยงามมาก ไม่รู้นะครับสวยงามมากดูใบเขียวเลย เนี่ยดูครับเนี่ยใส่กระถางอย่างเงี้ย สวยงามฮะ ใช้ได้นะครับเอาไปใช้ปรับเป็นอ่าไม่ต้องไปไปซื้อกระถางให้ให้เปลืองค่าใช้จ่ายนะครับเนี่ย ง่ายๆเลยแค่เราอ่าไปหา แกลลอนเก่าๆนะหาแกลลอนเก่าๆแล้วก็มาตัดหัว ก็มาใส่ใส่ดินนะฮะใส่ดิน อ่าแล้วก็ลงมาปลูกได้เลยนะฮะง่ายๆนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะฮะ เราไม่ต้องไปไหน คือตอนเย็นก็คือมาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรทำกิจกรรมง่ายๆนะครับเนี่ยสวยงามมากเลย เนี่ยชมให้ดูเลยสวยไหม เนี่ย อันนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งฮะสวยงามเหมือนกันนะเนี่ยต้นก็สวยเขียวเลย ปุ๋ยที่ใช้ก็คือจะเป็นปุ๋ยคอกนะฮะปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะปุ๋ยขี้วัว ง่ายๆนะครับเราไปหาจากบ้านเนี่ย ไปขอชาวบ้านเขาที่ที่เขาทิ้งไปแล้วนะ เขากองเราไปขอไปเลยไปขอจากเขาว่าเนี่ยจะขอมาปลูกต้นไม้ ว่าอ่าจะเป็นทำเป็นปุ๋ย ครับปุ๋ยแบบธรรมชาติไม่ต้องไปเร่งสารเคมีอะไรครับสวยงามมากเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่กะเพรา อันนี้ก็เป็นผักน้ำนะฮะ ผักน้ำ เนี่ย ผักน้ำ เอาไว้กินกับ อ่า ขนมจีน แล้วก็กินข้าวยำ กินกับอะไรได้นะครับ เนี่ยเป็นผักเนี่ย กินกับบูดู กินกับอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยส้มตำก็ได้ อร่อยมากนะครับ เนี่ย ผักน้ำนะครับ เนี่ย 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 นี่พาไปดู นี่ก็เป็น โหระพานะฮะ นี่ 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 สวย ใบสวยงามมาก เขียว น่ากินมากนะครับ น่ากิน น่ากิน นี่ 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 ง่ายๆเลย เชื่อได้ทุกคนว่าชอบมากนะ เขียวอย่างเงี้ย ผักปลูกเองนะฮะ ปลูกเอง ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ ใครที่มีบริเวณกว้างๆอ่ะ ว่าบริเวณที่ไม่ใช้งานคือบริเวณที่ว่างๆ เราก็ใช้ แกลลอนอย่างเงี้ยตัด แล้วก็มาใส่ดินแล้วก็ปลูก ผักได้เลยนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับด้วย เขียวเลย ปลอดสารพิษนะครับ ปลอดสารพิษมาก เราไม่ต้องไปเสี่ยงกับ สารพิษที่เหมือนจากที่ตลาดนะครับ จะพ่นยาฆ่าแมลง พ่นยาอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ มันจะเป็นเหมือน ยาฆ่าตัวเองเหมือนยาฆ่าตัวตายนะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยคือปลอดสารพิษนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ปลูกเองกินเองนะฮะ ชัวร์เลย อร่อยมากนะครับ เนี่ยเนี่ย ใบกรอบมาก หอม หอมมากนะฮะ เนี่ยแกลลอนที่ใช้อ่ะ เป็นอย่างเงี้ย แกลลอนที่ใช้ แล้วก็ตัดส่วนนี้ออกเนี่ย ใช้มีดตัด เอาส่วนข้างล่างนี่ออก เอาส่วนหัวออกให้หมดเนี่ย ตัดให้เท่ากันให้เสมอ แล้วก็เรามาใช้ เป็นกระถางดอกไม้นะฮะ ง่ายๆนะครับ เอาไว้ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ปลูกอะไรได้นะครับ ง่ายๆนะครับ เนี่ย ไม่ต้องไปซื้อ ขอไปขอเขาอะ ที่ไม่ใช้อะ ของที่เขาไม่ใช้แล้วก็มาขอ มาเนี่ย เห็นไหม ง่ายๆเลยครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปซื้อนะครับ ง่ายๆ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูบริเวณรอบๆดีกว่าครับ พาไปดูครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยที่ว่างฮะ ที่ว่างครับ อันนี้ก็ก็ปลูกต้นไม้เหมือนกันนะ เนี่ย เห็นไหม แต่ว่าตอนนี้จะลงดินนะฮะ ว่าลงดินกับลงลงกระถางเนี่ยอันไหนจะสวยกว่านะฮะ เนี่ยนะ ง่ายๆเลยครับนะ ง่ายๆเลย เชื่อผมเชื่อเลยทุกคนน่าทำได้นะ ใครที่ว่างๆไม่ได้ไปไหนนะ ไม่ได้ไปไหน ลองทำดูนะครับ ว่างๆครับ ครับ เป็นประโยชน์กับเรามากนะครับ ไม่ต้องไปซื้อผัก ผักก็ก็ได้กินครับ ต้นไม้ก็ได้ดูได้สวยสวยมากครับ ปลูกแล้วครับ บริเวณ บ้านเนี่ย หน้าบ้านสวยมากนะครับ เนี่ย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  แต่ว่าอันนี้ จะปลูกลงดินนะฮะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยต้นพริก สวยงามมากนะครับ เนี่ยเนี่ยต้นสวย ใส่ปุ๋ยคอกครับขี้วัว ขี้วัวครับง่ายๆแต่ชาวบ้านนะฮะเนี่ย เห็นไหม อ่านะสวยงามมากนะครับต้นดูต้นจะพาไปดูนะครับเนี่ย คือว่าลงกระถางเนี่ย อันนี้ผักน้ำนะครับเอาไว้กินกับขนมจีนข้าวยำกินกับบูดูก็ได้ครับเนี่ยเนี่ย นี่ต้นไม้เนี่ยเนี่ย พาไปดูนี่สวยงามนะเขียว ดูนะครับ เขียวมากนะครับเนี่ย นี่นี่สวย ดูต้นนะครับ เขียวสมบูรณ์มากนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูนะครับต้นสมบูรณ์มาก ใครที่ว่างๆนะครับ หาแกลลอนตัดหัวออก ตัดตัดให้เสมอแล้วก็มาปลูกต้นไม้นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสวยไหม สวยงามมากนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยง่ายๆเลย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบต้นไม้นะครับสามารถที่จะปลูกแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าสวยงามนะครับใครที่ชอบต้นไม้นะครับใครมีที่มีใจชอบต้นไม้นะครับแต่ว่าไม่มีพื้นที่พอ ทำอย่างผมได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยใส่กระถางใส่แกลลอนอย่างเงี้ยครับมันได้รับปุ๋ยอย่างสมบูรณ์มากนะครับคุณนายตื่นสายครับเนี่ย นายตื่นสาย เดี๋ยวตอนเช้ามันประมาณสิบโมงประมาณสิบโมงมันก็จะบาน ใบมันก็จะ สมบูรณ์นะฮะ แต่เช้าๆเนี่ยสวยงามมากนะครับดูนะครับ เพื่อนสังเกตดูในกระสอบนะครับเนี่ยอันนี้เป็นดินที่ผสมแล้วนะครับผสมขี้วัวหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับเนี่ยนี่ในกระสอบ เดี๋ยว รอบต่อไปก็จะทำ ลงกระถางนะครับ ว่าลงในแกลลอนนะครับทำจะทำให้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคสังเกตดูนะครับ เนี่ยเนี่ย นี่ นี่มาดูต้นพริกนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยงามมากครับเนี่ยเนี่ยปลูกในกระถาง แกลลอนนะครับเนี่ยของที่เหลือใช้นะครับเนี่ยเนี่ยสวยงามมากนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับ เนี่ย พริก พริกขี้หนูนะครับเผ็ดมากนะครับสวยงามต้นแคระนะครับสวยสวยสวยครับเนี่ย โอเค อันนี้จะเป็นมะเขือนะครับมะเขือ มะเขือนะครับเนี่ยแต่ว่าอันนี้จะปลูกลงดินนะครับมันก็สวยงามมากนะครับเนี่ยสังเกตดูได้เลยครับเนี่ย เนี่ยดูผลครับ ใหญ่เหมือนกันครับโอเคเนี่ยผมลองไปชิมแล้วครับเมื่อวานนะครับกรอบมากนะครับเนี่ยเนี่ยแต่ว่าอันนี้จะลงดินนะครับเนี่ย ผักสวนครัวนะครับ ด้านหลังก็จะมีเนี่ยต้นมะละกอนะครับต้นมะละกอ อีกไม่นานอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็โตนะครับโอเคครับเนี่ย สมบูรณ์มากนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับเนี่ย ครับ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศนะครับ เนี่ยออกลูกลูกเดียวเองครับ เนี่ยลูกเดียวออกลูกเดียวเองนะครับ ดูนะครับ ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ต้นไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เนี่ย มันจะเหี่ยวๆหน่อยครับ ดูใบครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มากมากนะครับ เนี่ย ดูใบก็สวยเท่าไหร่มากนะฮะ แต่มันจะออกผลแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้กินจะลองกินนะ ปลูกเองกินเองครับ สบายใจครับ ห่างไกลจาก ยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าแมลงเหมือนยาฆ่าตัวเองนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังมี นะครับ เนี่ยมะเขือมะเขือครับ ต้นมะเขือเนี่ย มะเขือนะครับ อันนี้จะต้นพริกนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นลงดินนะฮะ ลงดิน จะดูครับ ลงดินกับลงกระถาง อันนี้จะสวยกว่านะครับ ครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆ ชอบไหมฮะ เนี่ย ถ้าชอบ กดไลค์นะฮะ กดไลค์ด้วยฮะ เดี๋ยวทำต่อไปนะครับ นี่นี่นี่มะเขือ มะเขือ ต้นมะเขือ นะครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศ โอเคนะครับผม รู้จะทำอะไรครับ ก็มาปลูกผักกันดีกว่า ปลูกผักสวนครัว ปลูกต้นไม้ ปลูกอะไรครับ แก้เซ็งแก้แก้เบื่อนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิด ไปไหนไม่ได้ไป ไปเที่ยวก็ไม่ได้ช่วงโควิด นะครับ ไปแล้วต้องปิดหน้าปิดแมสต้องต้องอ่าปิด หน้ากากแมสนะครับ ลำบากนะครับลำบากมากนะครับ อึดอัดนะครับ หายใจไม่ค่อยออกนะครับ อยู่บ้านกันดีกว่า เซฟตัวเองปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ ปลูกยังไงครับ ง่ายๆนะครับ ก็มาใส่อย่างนี้เลยครับ เนี่ย ง่ายๆนะครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ใส่อย่างเงี้ยนะครับ ใส่ให้ ให้พอดีนะครับ เนี่ย ไม่ต้องเต็มมากนะครับ สามารถปลูกได้เลยนะครับ เนี่ยทำอย่างนี้นะครับ สาธิตนะครับ ใส่กระถางนะครับ เนี่ย ใส่กระถางแกลลอนนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายมาก นี่ดูผลที่ออกมานะครับ เนี่ยต้นพริกสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยที่ว่าปลูกในกระถางเนี่ยฮะ เนี่ย ปุ๋ยก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราต้องเจาะกระถางด้วยครับ เนี่ย เราก็ตัดมุมออกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเจาะรูด้วย ต้องเจาะรูนะครับ ถ้าไม่เจาะรูน้ำไม่ซึมนะครับทำให้ต้นไม้ตายหรือทำให้ต้นพริกตายได้นะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหม อ่า ต้องเจาะอย่างนี้ด้วยนะฮะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยต้องต้องต้องเจาะรูให้มัน น้ำซึมได้นะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่เจาะรูน้ำน้ำมันจะไม่ซึมนะครับ ทำให้รากนี่เน่านะครับ เนี่ย สวยไหมครับ ต้นพริกนะครับ เนี่ยต้นพริกสมบูรณ์มากนะครับ ต้นสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราปลูกอย่างนี้นะครับ เนี่ยแนะนำได้เลยได้เลยนะครับ ว่าเนี่ยใครที่ไม่มีพื้นที่นะครับ พื้นที่ไม่มากพอนะครับทำอย่างนี้ได้เลยครับ ใส่กระถางอย่างนี้นะครับ ปลูกอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณหลายเดือนนะครับ เนี่ย ออกลูกออกดอกผลได้ครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม นี่ กินได้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับสามารถจะกินได้เลยครับ ครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับโอเคครับ แนะนำนะครับ ทำเหมือนผมโอเคครับ เลียนแบบได้นะฮะเนี่ยเนี่ย ต้นพริกนะครับ อันนี้ก็ต้นกะเพรานะครับต้นกะเพรานะครับ อันนี้ใบก็สวยนะครับต้นกะเพราใบสวยมากนะครับเนี่ย สามารถที่จะไปผัดกะเพราไก่เผากะเพราเนื้อได้นะครับเนี่ย หรือว่าจะไปทำอย่างอื่นได้นะครับได้ทุกอย่างนะครับถ้าจะ ผักนะครับไปกินทำอะไรได้นะครับจะเอาไปปลูกก็ได้ครับปลูกต่อนะครับเนี่ย สวยงามครับเนี่ยสวยงามมากนะครับ เลียนแบบได้นะว่างตอนเย็นนะครับ ไปปลูกได้เลยนะครับเนี่ย นี่คือกะเพรานะครับ ต้นสวยงามมากสมบูรณ์มากนะครับเนี่ย ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาตินะครับเนี่ย โอเคไหมครับ เนี่ย เอ่อที่สามารถเลียนแบบได้นะครับเนี่ยใส่กระถางอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ไม่ต้องไปซื้อนะครับไปขอเขาได้นะครับที่ว่าหรือว่าของที่เขาทิ้งไปแล้วนะครับ นะครับสามารถใช้ได้นะครับ หรือว่าจะไปซื้อกระถางแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้ แต่ว่า ถ้าแบบนี้เราต้องไปซื้อนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับเนี่ยแต่ถ้าเรามาใส่ กระถางแบบนี้นะครับใส่กระถางแบบนี้มันก็จะประหยัดครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ ทำเองได้ที่บ้านนะครับง่ายๆแค่ตัด หัวตรงนี้ออกครับเนี่ยข้างบนออกที่หิ้วนั้นออกครับ สามารถทำได้เลยนะครับเนี่ยใครที่ว่าต้องมีเวลาว่างครับทำได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อกระถางแบบนี้นะครับ ประหยัดนะครับบอกได้เลยครับประหยัดนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายครับเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับในช่วงโควิดอย่างนี้นะครับประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเนี่ย เซฟเงินได้เลยนะครับ นะครับเนี่ยหลายบาทห้าบาทสิบบาทมันก็มีค่านะครับ โอเคไหมเพื่อนๆ เนี่ยให้ดูสวยงามมากนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับว่างๆก็หาแกลลอน หรือ อะไรก็ได้นะครับที่ว่าเอามาใส่ ต้นไม้ได้นะครับเนี่ย ใครที่ว่ามีพื้นที่น้อยๆฮะพื้นที่น้อยๆสามารถที่จะไปหาแกลลอนมาตัดแล้วก็มาปลูกต้นไม้ได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อยู่ที่ความความตั้งใจของเราครับ มันง่ายอยู่แล้วการปลูกนะครับแค่ไปหาดินก็ต่อไปผมจะก็ปลูกรอบบ้านไปเลยนะครับให้มันเต็มไปเลย เต็มหน้าบ้านแล้วก็เต็มรอบๆบ้านนั้นปลูกให้หมดเลยเดี๋ยวจะลงรอบหน้าก็จะลงต้นพริกนะครับให้หมดเลย เพราะว่าพริกนี่เราจะได้มีราคาครับได้ปลูกเองกินเองครับพริกตะไคร้จะแบบรอบหน้าจะปลูกพริกตะไคร้ให้เยอะๆไปเลยนะครับ ก็จะมีกะเพราระพาประมาณนั้นนะครับมะเขือเทศมะเขือยาวเนี่ยเดี๋ยวก็จะลงรอบหน้าเดี๋ยวจะลงกระถางให้หมดจะลอง ลองทำดูว่า มันสวยไหมมันสวยงามไหม โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับโอเคนะครับ บ๊ายบายติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ